หาหาก่อนเลยก็เล็งเล็งไว้ก่อน
โอเค มาวันนี้เราคิดไม่ออกว่าเราจะเล่นเกมอะไรดีวะเนี่ย เราจะมาหาเกมเล่นกันใน Roblox
ให้คนดูให้คนดู
อืม แบบหาอะไรเนี่ย เจอแบบผี เจอเจอแบบผีที่เริ่มน่ารู้น่าสนใจแล้วอะ
ก่อน
ลองดูปกเกมเอามนตรี
โอ้โห ไปหนึ่งนะ กำลังโหลด ตัวเล่นคลิป
มันดูนังมากเลยเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ก่อน